ใครผ่านมาแวะเติมพลังบุญกันได้ใช่ค่ะใครผ่านมามาลัยบุญร้อยรักบ้านบารมีนะคะช่วยกันค่ะอย่าทิ้งแม่ลงกลางทางไม่ได้นะคะเรามากันถึงเกินครึ่งทางแล้วค่ะ เราอย่าได้แผ่วนะคะคุณนวรัตน์ขอบคุณมากค่ะคุณนวรัตน์หนึ่งแดงนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณชมพู่ สวัสดีค่ะอ๋อคนนี้อ๋อสองแดงนะคะ ขอบคุณนะคะเริ่มแสดง สองทุ่มครึ่ง ค่ะ อย่าให้แม่เหงานะทุกคนใช่ค่ะนะคะขอร้องแล้วค่ะช่วยกันหน่อยสวัสดีคุณพนมขอบคุณพี่เรืองค่ะขอบคุณพี่เรืองนะคะวันนี้มาต่อกันค่ะสวัสดีแม่วันนี้เล่นที่ไหนสิงห์บุรีค่ะ มานะคะมานะคะอีกแค่300กว่าใบเราจะจบภารกิจอันนี้กันแล้วนะคะสวัสดีพี่เรืองสวัสดีจ้า600กว่าคนเนี่ยถ้าให้หมดนะวันนี้เรียบร้อยเลยวันนี้เป็นอันว่าเราถึงเส้นชัยจบเกมเลยค่ะสวัสดีคุณต้อมจ้า มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ทำไม เมื่อก่อนหาตุงเราไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เลยลุ้นให้ถึงเป้าหมายค่ะพี่แหววช่วยๆกันนะคะช่วยกันวันละนิดละหน่อยก็ได้ค่ะพี่นะคะ มีไลฟ์สดทางจังหวัดเขาไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวแชร์ให้ค่ะ นะคะ สวัสดีคุณสร้อยจ้าสวัสดีคุณสร้อยจ้าสวัสดีค่ะใกล้ถึงวันยิ่งตื่นเต้นนั่นน่ะสิวันนี้21แล้ว อีกแค่12วันแต่ว่าเราปิดอันนี้แค่วันที่30กลุ่มปิดติดปิดวันที่29นะคะ รวม1แดงอุ้ยขอบคุณค่ะคนนี้เมื่อวานก็ให้ใช่ไหม ได้อีก1แดงนะคะสวัสดีคุณประนอมค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่ประนอมเรียกคุณแม่ประนอมเลยนะคะสวัสดีนะคะช่วยกันนะคะอย่าปล่อยให้อ้างว้างและเดียวดาย อย่าทำให้เป้าหมายสำเร็จนะคะวันนี้เพื่อนซื้อกลุ่มปิดไปอีก1คนขอบคุณคุณนิชาค่ะช่วยแนะช่วยนำกันด้วยนะคะซื้อกลุ่มปิดเพจไหนเพจที่เราดูลิเกทุกคืนนะคะไอ้ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเข้าไปค่ะแล้วกดข้อความส่งข้อความเดี๋ยวมีวิธีบอกค่ะ เพจที่ว่าไลฟ์สดลิเกทุกคืนนั่นแหละค่ะเพจนั้นเลย เข้าไปเลยนะคะเข้ากันได้ค่ะ สวัสดีหน่อยจ้าโอ้ยคุณพนมให้อีกแล้วอ่ะสวัสดีค่ะอีกหนึ่งแดงขอบคุณนะคะ ไปนะคะเราลงเรือลำเดียวแล้วก็ต้องพายถึงฝั่งสวัสดีคุณแก้วค่ะขอบคุณรัดหน้าเมื่อวานด้วยนะคะเอามาเลี้ยงลิเกทั้งคณะเลยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณแก้วค่ะมาเร็วร่วมบุญกันแล้วคนละเล็กละน้อยค่ะไปกันต่อนะคะพวกเราอย่าหยุดอย่าอ้อมอย่าแผ่วค่ะอีก300กว่าใบไม่ไกลเกินไปค่ะจะครบ 1,000 ใบนะคะ <laughs> ช่วยกันหน่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะไปกันต่อค่ะ แนทรองเท้าแนทใช่ไหมเนี่ยเก็บติเดี๋ยวคนก็เยียบไปเยียบมาเนี่ยเดินไว้ข้างล่างนั่นนี่ ทำบุญ5แดงขอบคุณคุณใจเดือนค่ะขอบคุณค่ะอีก5แดงนะคะ วันนี้จะไลฟ์กันยาวไปเลยค่ะคุณสำเริง1แดงขอบคุณค่ะ ไปนะคะ ไลฟ์กันยาวไปค่ะยาวไปจ้ายาวไปจ้าเติ้ลแชร์ไลฟ์หน้าเพจให้แล้วโอเคค่ะก็ดูอันนั้นแหละค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไปแล้วทำบุญ5แดงแน่ คุณใจเดือนแล้วก็คุณสำเริงอีก1แดงขอบคุณมากๆนะคะ ไปกันค่ะไปกันค่ะ ชื่นใจชื่นใจ แนทถ้าขอโชว์เยอะแล้วเรารำเพลงอย่างเดียวก็ได้มั้ย
ไม่เป็นไรครับแม่ของเราโชว์ไม่เหมือนใครครับ เพราะว่าโชว์เนี่ยเป็นโชว์ที่ยากที่สุด
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะคุณตีเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวมันไม่ไกลเกินไปอะค่ะถ้าใจเราไปถึงมันไม่ไกลแน่นอนนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยกลุ่มปิด6864อีก100กว่าคนได้ 7,000 แม่ว่าได้แน่แต่ของแม่ <laughs> ยังขาด300กว่าใบนะคะช่วยกันหน่อยค่ะจริงค่ะแม่ใหม่ซื้อกลุ่มปิดแล้วอนุมัติไวมากโอเคขอบคุณมากนะลูกที่ช่วยกันเข้ากลุ่มปิดนะคะท่านที่เข้ากลุ่มปิดท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ผู้ที่ร่วมบุญก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้เหมือนท่านร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะคะขอบคุณนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันเราต้องไปถึงฝั่งฝันงานเรายังรออยู่ข้างหน้าพี่จุ๋ม1ใบแดงขอบคุณพี่จุ๋มค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่จุ๋มขอบคุณนะคะ ใครที่ให้มาขอให้ร่ำให้รวยเราร่วมบุญนะคะเงินนี้แม่ใหม่ทำบุญจริงๆไม่ได้เอามาไว้เข้ากระเป๋าตัวเองทั้งสิ้นนะคะรอในกลุ่มปิดขอบคุณคุณกบมากค่ะท่านคือพลังรักที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของแม่ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยอีกโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่สาวช่วยทุกวันเลย <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะ จอง
เราเริ่มได้กี่โมงครับพี่
สองลุงเพื่อนให้เขาจบก่อนเดี๋ยวเขาบอกสองแดงขอบคุณคุณพันนีค่ะขอบคุณนะคะ อุ้ยไปไปค่ะไปค่ะไปค่ะตื่นเต้นอ่ะยอดไหลลื่นมากเลยถ้าจบก็ดีนะคะถ้ามันจบไวแม่ใหม่ได้มีเวลาไปนั่งขายกลุ่มปิดแล้วก็ตามกลุ่มปิดบินตรงจากอาบูดาบีโกทูบ้านโป่งค่ะแม่ใหม่จริงปะเนี่ย <laughs> โอ้โห จริงปะเนี่ย ช่วยกันตุ้งได้นะคะ สวัสดีแป้งพับจ้าสวัสดีคุณนันใจเย็นค่ะแม่ค่อยๆไล่ไป อนุมัติไวมากคุณวรนันท์เข้าแล้วนะคะ ตื่นเต้นอ่ะทำไมใจมันเต้นแบบไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ ไปกันนะคะไปกันนะคะ ลงเครื่องวันที่2ค่ะแม่โอ้โห ซึ้งใจมากค่ะมานะคะมาแล้วมาทักทายแม่ด้วยมาถึงหน้างานแม่หนูนะที่มาจากอาบูดาบี มาบอกกันด้วยนะคะ กลุ่มปิดจะ 7,000 แล้วไปค่ะเราจะต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีคุณหทัยรัตน์ค่ะ ไม่เอาไปถุงหนึ่ง แล้วให้พี่ออยถุงหนึ่ง
ครับ
เติ้ลถุงหนึ่ง
ไม่ใส่สีขาวดูด้านซ้าย
ครับ อะไรพี่
เจอกันค่ะแม่สวัสดีคุณแต๋วค่ะไปค่ะไปค่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เริ่มร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกันสู้สู้ช่วยกันค่ะพวกเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้มาเย็นเลยเพราะว่าถึงเย็นมากค่ะ แล้วก็ขนของค่อนข้างไกลนะคะ
พอมันโชว์เสร็จอะมันจะเป็นช่วงหนึ่งเขาจะให้เราขึ้นไปเช็ค
สวัสดีหญิงหญิงจ้าเมื่อวานหญิงหญิงก็ช่วยแม่นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดี600กว่าคนค่ะขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะเราจะไปต่อด้วยกันเดี๋ยวจะได้รวมยอดให้ฟังว่าได้เท่าไหร่สำหรับวันนี้แต่เรายังไม่ลงไลฟ์นะคะไปกันอีกนะคะ ซื้อกลุ่มปิดขอบคุณคุณฟองจันทร์ค่ะอากาศดีค่ะอากาศดีค่ะร่วมหนึ่งแดงขอบคุณมากค่ะคุณลุงนภาใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะหนึ่งแดงขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะมาค่ะมาลัยบุญร้อยรักบ้านบารมีนะคะมาลัยร้อยรักของพวกเราค่ะมาต่อกันนะคะสวัสดีค่ะ มาลัยบุญนะคะร่วมรักต่อกันนะคะท่านผู้ชม โชคดีมาก3 วันไม่เจอฝนใช่โชคดีมากเลย
แล้วก็ชุดผ้าใช่ไหม
ขอให้งานไหว้ครูเราราบรื่นแบบนี้นะคะ
ใครต้องคอยบอกว่าเป็นแบบว่า องค์ประกอบเพราะว่าไม่มีผ้าใช่ป่ะ องค์ประกอบคอยรัก
ไปกันต่อนะคะไปกันต่อนะคะเร็วเร็วเร็วช่วยกันหน่อยค่ะเดี๋ยวไปเอกกฤษดาไลฟ์ก็ทิ้งแม่กันไปอีกแม่นอน ช่วย1 เดือนค่ะครับ แม่ไม่นอน แม่นอมช่วย1 เดือน1 ใบหรือว่ายังไงคะแม่เขียนใหม่ค่ะแม่ประนอมแม่ประนอมเขียนใหม่ค่ะสวัสดีจ้า จ้า ที่นี่ปลอดโปร่งมะนาวให้1 แดงค่ะ1 แดงค่ะคุณทิพย์1 แดงมะนาว1 แดงค่ะขอบคุณมากค่ะ แม่ใหม่ไม่มีแฟนคลับแบบว่ารายใหญ่ๆทุ่มทุนนะคะแม่ใหม่จะมีพวกคุณที่เป็นกำลังใจมากมายนะคะให้มันตกที่นั่นแหละจ้ะที่นี่ไม่ต้องตกมันใช้ได้นะคะขอบคุณคุณทิพย์ค่ะร่วมบุญ1 แดงนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะร่วมทำบุญ2 แดงจ้าอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ไปกันนะคะ กำลังมาค่ะ ยังไม่ได้ออกไปดูค่ะ มานะคะมานะคะ เรามาร่วมกันตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาตรงนี้ก่อนนะคะร่วมหนึ่งแดงขอบคุณค่ะชื่ออะไรอะคะแม่ขอภาษาไทยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกหนึ่งแดงนะคะมาเร็วมาลัยร้อยรักบ้านบารมีร่วมบุญมาลัยร้อยรักบ้านบารมีค่ะ โอ้ยเหมือนเดิม เปียกเหงื่อเหมือนเดิม นะคะช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะเรามาเกินครึ่งทางแล้วค่ะท่านผู้ชมเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ อุ้ยร่วมหนึ่งแดงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่วมอีกหนึ่งแดงชื่อคุณน้องไหมคะ ไปไปจ้าไปจ้านภาวันนี้เอาหน่อยไหมลูก <laughs> วันนี้เอาหน่อยไหมคะสวัสดี600กว่าคนขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจค่ะไอเลิฟต่อต่ออยู่จังหวัดเดียวกับน้องนิ่มอ๋อค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณป่าแป้งนะคะหัวใจสีส้มค่ะไปกันต่อนะคะมาร้อยมาลัยรักบ้านบารมีกันค่ะร่วมบุญร้อยมาลัยรักบ้านบารมีนะคะสวัสดีคุณไก่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดีค่ะนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอะ
นี่เหรอแม่
ตื่นเต้นจังเลยวันนี้จะได้เท่าไหร่เนาะเหลือเวลาอีก10 วันค่ะแต่ได้ก่อนแล้วถ้าได้ก่อนแล้วก็ไม่ใหม่จะปิดเลยนะคะปิดแล้วก็จะไม่หาตู้ก็จะมาไล่ตามเก็บกลุ่มปิดแล้วค่ะ
ตรงพี่ตรงไทยอยู่นั่นไหมไทยอ่ะ บอกเราใส่นู้นหน่อย
ช่วยกันนะคะ บัญชีกรุงเทพค่ะขอบคุณคุณนิดาหนึ่งแดงค่ะบัญชีกรุงเทพขอบคุณแม่ประนอมอีกหนึ่งแดงจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีคุณพิมพ์ใจค่ะ บัญชีธนาคารกรุงเทพค่ะคุณกันทิมา สวัสดีคุณพิมพ์ใจค่ะขอบคุณนะคะมาค่ะไปด้วยกันนะคะพวกเรา
6 เดือน 6 เดือน
ไปนะคะเอาใจช่วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มาค่ะมาค่ะช่วยกันนะคะโอ้โห ไม่เคยทำอะไรแบบตื่นเต้นอย่างนี้เลยนะคะมันมีเป้าหมายมันมี challenge ไงคะนะคะ อีกนิดเดียวแล้วค่ะมาเกินครึ่งทางแล้วค่ะร่วมหนึ่งแดงเซลนกอีซูซุป้ายแดงขอบคุณจ้า มาหน้างานไหมจ้าเซลนก ช่วยปาก็คนละแดงสองแดงค่ะค่ะช่วยกันหน่อยนะคะช่วยร้อยมาลัยรักบ้านบารมีกันหน่อยค่ะช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะพวกเรา ชาวบ้านบารมีพวกเรา ชาวตำบลบ้านบารมีร่วมกันหน่อยค่ะสวัสดีคุณสุนีจ้าสวัสดีนะคะ คุณแม่วันนี้เล่นเรื่อง เสือพญาจ้า เฮ้ยเร็ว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 วันนี้มานะคะอ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณสุนี
นะครับเนี่ยซุ้มที่เป็นเล็กๆอยู่นั่นนะครับ
สวัสดีแม่นุชจ้า กำลังมาจ้าเดี๋ยวเขาก็มาจ้า
เป็นของฝาก
มาถึงแล้วจ้า
เป็น
มาเร็วมาเร็วร่วมกันหน่อยเร็วช่วยกันหน่อยเร็ววันนี้นะคะ
เขาเรียกของ ต่างเลยเป็นเครื่องไม้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี
แม่เล่นเรื่องเสือพญาจริงๆจะได้ยกชุด เอาแค่สีเหลืองเลย
โอ้สวยงามมาก
มานะคะมานะคะ
เหลือหนึ่งตัว
ผู้ชายใช้สีเหลืองแล้วใช่ไหม
ขออนุญาตตรงนี้
แดน
ครับ
เอาแค่สีอะไร
อ่า
แล้วถ้าเขาไม่มีเดี๋ยวงงแงอีก
ใส่สีเนื้อ
อ่า
เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อย่าให้เลย
ขอบคุณพี่สีนวลเรียกแม่สีนวลสองแดงขอบคุณจ้า
จะให้ไป
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
16
ขอบคุณจ้าวัดจะรับประทานอีกแล้ว
อย่าเอาที่พิธีกรเด็ดขาด
ขอบคุณสองแดงนะคะ
ใครเลยใคร
ไปกันต่อนะจ๊ะไปกันต่อนะจ๊ะ689คนค่ะสู้สู้บารมี <laughs> สู้สู้แฟนคลับสู้สู้แม่แม่สู้สู้พี่พี่สู้สู้ค่ะ
เนี่ยเจ้าตัวอุตส่าห์ถอดแว่นตัวเองเลยนะ โอเค สอง
ช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะขอบคุณคุณสีนวลสองแดงค่ะขอบคุณนะคะ ไปกันต่อจ้า ยินดีร่วมด้วยช่วยกันโอ้โหขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มีความรักความเมตตาให้กับบ้านบารมีนะคะแม่ใหม่ไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวนะคะทำเพื่อส่วนรวม
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึง
งานนี้จะออกมาไม่ได้เลยถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ครับผม